สวัสดีเจ้า เช้าวันเสาร์ อากาศดีมาก 18 พฤษภาคม ไม่มีฝุ่นพิษแล้วอากาศดีมากๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำวิตามินดีค่ะจากแดดซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เราไปกินวิตามินดียังบ่เท่ากับที่เราได้แดด แต่ยังช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องความร้อนร้อนระอุมากแล้วก็ฝุ่นพิษนะคะ เราก็เลยออกมา ข้างนอกบ่ได้ต้องอยู่กับเครื่องฟอกอากาศ แต่วันนี้อยากจะให้ทุกๆคน ออกมานะเจ้าบอกว่า จะอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ตอนเนี้ยโดยเฉพาะเชียงใหม่นี่อากาศดีมากๆ ออกมาโดนแดดบอกว่าจะเป็นแดดเช้าหรือแดดเย็นนะคะ โดนแสงแดดสักประมาณสัก 20 นาทีนะเจ้า 15 ถึง 20 นาทีนั้น จะช่วยเรื่องสุขภาพได้ดีมากๆเลยนะเจ้า แล้วก็ที่เวียงแม่มดเราก็เปิดทุกวันนะคะเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เปิดทุกๆวันนะเจ้าสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มชากาแฟมีศูนย์สุขภาพปรึกษาสุขภาพนะคะ มีศูนย์สมุนไพรนะเจ้าศูนย์เรียนรู้ ทางด้านภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ มีแม่เตาไฟ แม่เตาฟืน <laughs> แม่เตาฟืนนะเจ้า แล้วก็ในส่วนของศูนย์เรียนรู้ นะเจ้า VBT นะคะรถโบราณ นะเจ้า ก็ยังมีนะคะ ยังจัดแสดงโชว์อยู่นะเจ้าเข้ามาได้ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนนิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังปรับปรุง จะทำห้องแอร์เพิ่มด้านนอกนะเจ้า ก็ตอนนี้ก็เข้ามาถ่ายรูปอย่างได้ปกติมากิน มาดื่มนะคะ มาปรึกษาเรื่องสุขภาพอย่างได้ปกติหมดเลยนะเจ้า นะคะ ส่วนต่างๆก็จะมีที่ แม่มดกำลังทำก็คือจะทำห้องแอร์เพิ่มนะคะ ตรงหอเทวาลัยตรงเนี้ยเจ้า ตรงเนี้ย แต่ก็บ่ได้กระทบอะไรอย่างเลยทุกคนมาได้ปกติ ธรรมดาเข้ามาได้ทุกๆวันนะคะอ๋อจะมีวันที่ 21 พฤษภาที่เราหยุดเพราะว่าการไฟฟ้าเปิ้นมาทำไฟนะเจ้า ก็เลยต้องหยุดทั้งสวนตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ อันนี้ก็คือส่วนหน้าของ คาเฟ่นะเจ้า นี่เลย ค่ะ ก็อากาศดีมากๆ คือเหมือนกันนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้ออกมา รับอากาศนานแล้ว เพราะว่าร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็ แล้วฝุ่นนี่แหละเจ้า วันนี้ฝุ่นไม่มีร้อนไม่มีนะคะ วิตามินดีที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้นะคะ เรื่องฉีดเรื่องการฟื้นฟูร่างกายอะไรต่างๆ ก็ได้ฝาก ข้อความไว้นะเจ้าการล้างพิษ หรือใครได้รับผลกระทบอะไรนะคะ ฉะนั้น ก็ต้องดูแลตัวเองศึกษาหาความรู้แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ฝากไว้จากศูนย์สุขภาพแม่มดกัญชาเจ้า